เที่ยวคนเดียวครั้งนี้พลอยจะไปใช้ชีวิตแบบ slow life ที่อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น นอนในกระท่อมกินในกระท่อม เก็บไข่แม่ไก่ ให้อาหารม้า เสพบรรยากาศดีๆ ธรรมชาติสวยๆ ที่ไร่ภัทราวรินทร์และไปสถานที่ unseen อย่างวัดถ้ำแสงธรรม เป็นวัดที่ตั้งบนผาหิน เดินขึ้นบันไดไปเกือบ 400 กว่าขั้น ที่นี่เนี่ยสูงจนมองเห็นวิวท้องไร่ท้องนาและภูเขาได้ด้วยตาเลยนะ ใช้ชีวิตที่อำเภอสีชมพู 2 วัน 1 คืนจะเป็นยังไง ตามไปดูกัน สวัสดีค่ะทุกคนสถานที่คุ้นๆไหมต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราไปเชียงคานมา ตอนนี้ก็ยังอยู่เชียงคาน <laughs> คลิปนี้พลอยจะเดินทางไปที่ผานกเขาเพื่อไปที่อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นนะคะจะนั่งรถนครชัยราคาตั๋วนี่อยู่ที่เดี๋ยวตั๋วอยู่ไหนวะเอานี่ลอตเตอรี่ <laughs> ราคาตั๋วเนี่ยก็คือ121 บาทนะคะ จากที่นี่ไปลงผานกเขาพลอยเนี่ยเดินทางตอนรอบ 11 โมงนะคะ น่าจะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆ ไปเราขึ้นรถกัน ไปขึ้นรถ นะครับรถนี้ เจอกันอีก 2 ชั่วโมง 40 นาทีที่ผานกเขา ถึงผานกเขาแล้วนะคะ เดี๋ยวพลอยจะรอพี่เจ้าของที่พักที่ไร่ภัทราวรินทร์เนี่ยมารับ เพราะว่าจองที่พักไปแล้ว แล้วก็ดิวกับพี่เขาว่าให้มารับที่ผานกเขานะคะ พี่อันนี้ภูกระดึงปะคะ อ๋อ อันนี้คือผานกเขาใช่ไหมคะ
อันนี้ ถ้าภูกระดึงจะเข้าไปอีกประมาณ 8 กิโลไม่แน่ใจ
อ๋อ อ๋อ
ต้องมาที่นี่ก่อนเสร็จแล้วค่อยไปเชียงคานบางคนอ่ะ
อืม
เพราะตรงนี้เขามีเวลาขึ้นมาถึงบ่าย 3
อ๋อ อ๋อ ต้องแบบมาที่นี่ตั้งแต่เช้าเลยใช่ไหมคะ
ใช่
เดี๋ยวเข้าห้องน้ำรอพี่เขามารับนะคะ หิวอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปกินที่นู่นก็ได้ที่นี่ก็มีอะไรขายเต็มเลย ทุกคนพลอยอ่ะเดินมาเข้าห้องน้ำหลังร้านใช่ไหมแล้วพลอยก็เพิ่งเห็นตรงนี้ แล้วร้านเนี้ยพลอยก็แบบว่าคุ้นๆตั้งแต่ลงรถแล้ว คือใช่จริงๆด้วยร้านเนี้ยก็คือร้านที่ <laughs> คันเลนกับพี่จอง <laughs> เจ้าของร้านได้ยินน่าจะรู้คือที่เนี่ยคันเลนกับพี่จองอ่ะมาพักใช่ไหมแต่คนกำลังเขินอ่ะ เขินอ่ะคือแบบติดตามช่องคันเลนกับพี่จอง แล้ว <laughs> เขิน เป็นอะไรก่อนแป๊บนึง ห้องพี่จองนะคะพี่คันเลนแล้วก็ห้องพัก น้องแดนเราไม่ได้มาพักนะคะเราคือรถมาจอดแล้วก็รอ <laughs> รถมารับนะคะ รถมารับแล้วสวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออีฟค่ะ
พี่อีเป็นเจ้าของ
ไม่ค่ะ
ไร่นะคะวางกระเป๋า ขึ้นรถ สวัสดีค่ะ
ทานข้าวหรือยังคะ
ยังเลยค่ะตรงนี้คือผานกเขาเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เขาปีนขึ้นไปด้วยไหมคะหรืออันนี้ไม่ได้ให้ปีน
จะมีช่วงที่เขาเปลี่ยนธงอะค่ะ จะมองเห็นธงเล็กๆข้างบนใช่ไหมคะ
อ๋อเห็นค่ะเห็นค่ะ
อ่า
อ๋อคนก็ขึ้นไปได้เหรอคะ
ค่ะ จะมีเหมือนแบบเขาจัดเป็นกรุ๊ปขึ้นไปอะค่ะ
ในที่นี่แบบว่าเขียวขจีมากเลยอ่ะชอบอ่ะ ดูแบบว่าธรรมชาติอ๋อนั่นผาศพนก
ใช่แล้วค่ะ
มีจะงอยปากนกอยู่ โอ้ยจริงๆด้วยเป็นดินเลยอ่ะดอกไม้สีชมพูที่หนูคิดไว้
โล่งมาก
<laughs> ผิดเดือน ดินของแท้ ลง ตรงนี้ที่พลอยเห็นก็คือจริงๆแล้วอะจะเป็นที่ที่แบบเขาเปลี่ยนไปตามฤดูกาลก็คือถ้าหน้าหนาวก็จะมีดอกสีชมพูที่เราใฝ่ฝันว่าจะมาเจอนะคะตรงนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นหน้าเกษตรนะคะตอนหน้าฝนอะไรเงี้ย มี SUP board ด้วยเหรอคะเอาไว้ไปล่องที่ไหน
เขาสมมุตินี่ก็มีอ่าง
อ๋อเราก็สามารถแบบจ่ายเงินแล้วก็เข้าไปล่องได้ใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวไปห้องก่อนนะ
ได้ค่ะเอาของก่อนเอาของไปเก็บทุกคนแล้วนี่ก็ที่พักนะคะมาถึงแล้วน่ารักมากเลยเหมือนกระท่อมเลยเดี๋ยวให้ดูนี่เป็น feel นี้ ประตูก็เป็นแบบเลื่อนๆด้วย ทำเหมือนกระท่อมแต่ว่าดูดีมาก ว้า สวยอ่ะไปดูห้องน้ำสิแล้วนี่ก็เป็นห้องน้ำอู้อันนี้นะเป็นหน้าต่างแล้วก็ ห้องน้ำแบบว่าดูดีอ่ะ ถ้าเรามาหน้าหนาวอ่ะ เราก็จะเจอกับดอกไม้เบ่งบานแล้วก็หมอกแล้วก็แบบความเย็นบรรยากาศที่นี่ดีจริงทุกคนต้องมาดูกับตาเรา นั่งอยู่ตรงนี้เราก็มองไปก็คือเห็นภูเขาเห็นต้นไม้จริงๆตรงนี้มันต้องเป็นดอกสีชมพูแบบนี้ ที่พักเนี่ยราคาหลังละ 1,000 บาทนะคะแล้วก็อาหารเช้าถ้าเรารับด้วยเนี่ยก็100 บาทแล้วก็ค่าไปรับไปส่งที่ผานกเขา200 บาทนะคะสั่งอาหารก่อนนะคะหิวข้าวแล้ว นี่ก็เข้ามาตรงร้านนะคะก็คือ รอข้าวพลอยสั่งเป็นผัดมาม่าไปบรรยากาศดีมากเลยอะรู้สึกธรรมชาติจะเยียวยาจิตใจคนได้นะคะขอให้คืนนี้ฝนตก พรุ่งนี้จะได้มีหมอกมาแล้วผัดมาม่าขี้เมารสถึงอะรสชาติมันถึงอะ เผ็ด กินข้าวเสร็จแล้วตอนนี้ก็เข้ามาที่พักนะคะ หนังท้องตึงก็หนังตาหย่อนนะคะทุกคน โอ้ยแค่ได้นอนแบบนี้ก็คือ happy แล้วนี่จะโชว์วิวนะคะ คือถ้าไม่ใช่เดือนนี้มันก็ไม่ใช่ดินนะทุกคน วันนี้วันที่ 31 พฤษภาคม คือตอนนี้พี่เขาก็ลงดินแล้วก็รอที่จะปลูก something <laughs> ไม่ได้ซีเรียสนะ เพราะว่าสุดท้ายธรรมชาติมันก็ยังอยู่ มันก็ยังมีแบบหินผา มีภูเขาอะไรที่พลอยแบบอยากดูอยู่ ขอนอนสัก10 นาทีนะ เดี๋ยวก่อน บอก plan ก่อนพลอย plan คร่าวๆว่าเดี๋ยววันนี้คือที่ไร่เนี่ยมันมีกิจกรรมก็คือเก็บไข่ของคุณแม่ไก่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูม้าไปป้อนหญ้าม้าด้วยตอนเย็นๆ แล้วเดี๋ยวจะพาไปที่นี่ผาสบนกข้างบนเขาสุดอะมันจะเป็นเหมือนจะงอยปากนกอะไรเงี้ยเขาก็เลยเรียกว่าสบนกนะคะ ตื่นแล้วจ้า คือนอนสบายมาก นอนไปนานเลย อุ้ยฝนตกทุกคน โอ้ ฝนตกแล้วงั้นเราจะขับมอเตอร์ไซค์ไป ผาสบนกยังไง มันตกปล่อยๆอ่ะ เดี๋ยวจะไปนั่งในคาเฟ่แล้วกันอยากไปเก็บไข่ไก่อ่ะ ชื่ออะไรจ๊ะ นี่น้องเพนสวัสดีค่ะ โอ้ อันนี้คือหมอกที่นี่เหรอคะสูงแบบนี้เลยเหรอ นี่ฟาร์มแม่ไก่นะคะ ที่เราจะไปเก็บฟาร์มข้าวที่จะปลูกที่ลงดินไว้จะปลูกแบบนี้ใช่ไหมคะ อ๋อ หนูไม่ได้เห็นเลยอ่ะ หนูมาตอนดินเปล่า <laughs> ธันวามกราจะได้เด็ดสตรอเบอรี่นะคะ ส่วนอันนี้ก็เดือนไหนคะ ดอกชมพูแบบนี้ หลังจากเกี่ยวข้าวนะคะ จะได้เห็นดอกชมพูแบบนี้ นี่ มันตกแล้วตามที่เราขอไว้ขอฝน ขอกลับเลยนะ ขอกลับบ้านนะ ได้ไหม <laughs> เอาคืนโกยข้าวใช่ไหม อันนี้บะแมน นี่ตอนนี้ม้าก็มาแล้วนะคะ ฝนก็เริ่มเบาลงแล้ว เดี๋ยวจะไปให้ย่าม้าตอนเย็นๆแล้วกัน
ที่ไร่นี้เนี่ยเขาก็จะมีให้เก็บไข่แม่ไก่ด้วยนะคะพลอยก็ไม่พลาดค่ะ ก็เลยหยิบตะกร้ามาเพื่อที่จะเก็บไข่นะคะ แต่ส่วนแม่ไก่เนี่ยดูจะตามจิกพลอยแล้วทุกคนดูสิ วันนี้ไข่ก็มีประมาณ 9 ฟองนะคะพลอยก็เก็บทั้งหมดเลยค่ะขอเหมา หลังจากนั้นเนี่ยก็ขอถ่ายรูปแม่ไก่เก็บเป็นที่ระลึกหน่อยนะ มาต่อกันที่คอกม้านะคะ ที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีม้า3ตัว แล้วก็มีกิจกรรมป้อนหญ้าม้าด้วยนะ คือวันนี้ตอนแรกพลอยว่าจะพาทุกคนไปผาศพนกใช่ไหมแล้วก็ไปขี่มอไซค์รอบหมู่บ้านแต่ว่าด้วยความที่พอฝนมันตกแล้วมันแบบเริ่มค่ำๆแล้วว่าพลอยเลยไม่อยากขี่มอไซค์ออกไปเดี๋ยวมันติดมืดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่าเดี๋ยวจะเป็นพรุ่งนี้เช้าแทนแล้วก็จะไปวัดถ้ำแสงธรรมด้วยวันนี้ก็คือได้พักผ่อนแบบเต็มอิ่มมากๆก็คือได้แบบเนี่ยชมธรรมชาติฝนตกดีมากเลยนะที่ฝนตกมันแบบได้อีกมูดนึงเลยแบบมันเป็นกลิ่นไอดินขึ้นมาอย่างเงี้ยนี่พอจะบอกแพลนให้ส่วนมากเขาจะมาที่นี่ก่อนแล้วเขาค่อยขึ้นไปที่เชียงคานคนเนี่ยก็จะมาผานกเขาใช่ไหมคะไปขึ้นภูกระดึงแล้วก็ไปนอนภูกระดึงสักคืนนึงอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมาที่นี่แล้วก็ค่อยขึ้นเชียงคานอะไรเงี้ยแต่ว่าภูกระดึงตอนนี้ปิดแล้วนะวันนี้วันสุดท้ายก็คือ31พฤษภาคมเขาจะเปิดอีกทีประมาณตุลาเห็นพี่เขาบอกเปิด8เดือนแล้วก็ปิด4เดือนและเดี๋ยวเราจะกิน หมูกระทะกันนะคะตอนเย็นเหมือนเพิ่งกินผัดมาม่าไปจะกินหมูกระทะอีกแล้วคือบรรยากาศอะไรเงี้ยมันแบบรู้สึกเหมือนแบบมาแคมปิ้งอะไรเงี้ยก็เลยอยากกินหมูกระทะ <laughs> แคมป์คนเดียว ตอนนี้หมูกระทะก็มาแล้วนะคะน่ารักอ่ะ กรุบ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  อะไรเนี่ย <laughs> เล่นกับพลอยหน่อยนะกินหมูกระทะคนเดียวมันเหงารอกระทะก่อนเดี๋ยวจะได้กินแล้ว เมื่อกี้คือพลอยก็แบบนอนเล่นตรงนี้ใช่ไหมชิลมากลมเย็นแล้วเหมือนฝนจะตกฟ้าร้องครึมครึมครึมนะทุกคนพรุ่งนี้เราจะได้เห็นหมอกตรงนี้แน่นอน น่ารักช่วยถือกระทะมาด้วย <laughs> ขอบคุณค่ะ มาแล้วหมูกระทะนะคะแล้วก็ เพิ่มไฟตรงนี้แล้วก็เลยมองเห็นแหละขอไฟคุณลุง อ่ะ เตรียมกินหมูกระทะคนเดียวครั้งที่2หลังจากอีต่องนะคะ เปิดยังไงก่อนล็อกก่อนแล้วก็ อ้าว ได้แล้วตอนนี้ฝนก็ตกนะคะขอให้ตกแรงๆเลยพรุ่งนี้จะได้มีหมอกแต่เมื่อกี้คุณลุงบอกว่าถ้าเกิดว่าตกยันเช้ามันจะไม่มีหมอกมันต้องตกแล้วมันต้องหยุด ไม่ชอบฟ้าแลบเลยอ่ะมันแบบน่าตกใจอ่ะพี่พลอยวางเบี้ยวไหมเนี่ยแล้วมันร้อนแล้วน่ะ โอ้ my god <laughs> พลอยวางเบี้ยวอ่ะพลอยวางเอียงแล้วมันร้อนอ่ะเสียงที่เราคุ้นเคย
อุ๊ย น้ำลายหยด น่าเกลียดมาก สู้น้ำลายหยด อาย กินหมูกระทะด้วยกันไหมจ๊ะ กินทิพย์นะ ทุกคนกินทิพย์ นี่กินจริง
คลิปนี้ on ตอนกลางคืนปะถ้า on กลางคืนจะหิวกันไหมนะคนตัดเนี่ยหิวตลอด เวลาพลอยตัดคลิปเองใช่ไหมพลอยก็จะแบบหิวตามแล้วพลอยก็จะซื้อตามกินตามตัวเองในคลิปตลอดเลยนะ บางคลิปก็แบบกินก๋วยเตี๋ยวแบบก๋วยเตี๋ยวน้ำใสจืดๆเนี้ยก็จะแบบอยากกินก๋วยเตี๋ยววันนี้แบบตัดเองแล้วก็หิวเองทุกทีเลยอะ
กินไม่หมดหรอก อยากกิน เพราะว่าบอกแล้วว่าบรรยากาศที่นี่มันได้ เหมาะกับการแคมปิ้งแบบเนี้ย แคมป์คนเดียว
เดี๋ยว ฟ้าแลบอะ ช่วยหนูด้วย หนูไม่ชอบฟ้าแลบ ฟ้าแลบอะ
ห้องจะเปียก จะยอมได้ไง เพิ่งสั่งหมูกระทะมากินได้แป๊บเดียวฝนตกหนักเลย แล้วก็ขวางการกินหมูกระทะไม่ได้ ตอนนี้ฝนก็คือยังไม่หยุดตกนะคะ ฝนไม่หยุดตกไม่เท่าไหร่ ฟ้าร้องดังมากอะแอบกลัวนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่เคยออกมาพักคนเดียวแล้วแบบว่าฝนตกฟ้าร้องแบบเนี้ย แล้วแบบว่าอยู่กระท่อมคนเดียวด้วยนะ ผวาเสียงแบบฟ้าร้องอะไม่เป็นไร วันหน้าเราจะแข็งแกร่งขึ้นนะคะ ไปทุกคนฝันดีนะคะ เจอกันพรุ่งนี้เช้า ฝนตกฟ้าร้องนอนในกระท่อม
Morning ค่ะ เสียงนกธรรมชาติดีมาก <laughs> อะไรอะฝนยังตกอยู่เลยอะพอลุกมาเข้าห้องน้ำตอนเช้าอะฝนมันตกอยู่ตอน6 โมงพลอยก็เลยนอนต่อแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าออกไปข้างนอกจะเป็นยังไงเปิดประตูพร้อมกัน ว้า โอ้ยลมเย็นมาก ทุกคนเห็นไกลๆนั้นไหมนั่นคือหมอกเล็กๆบางๆ หมอกหรือควันวะนั่นอะ หมอกใช่ไหมบอกข้าที วันนี้ฝนจะตกทั้งวันเลยไหมเนี่ยถ้าฝนไม่หยุดตกอ่ะเราจะไปวัดไม่ได้เราต้องขี่มอไซค์ของที่พักไป แบบขี่มอไซค์รอบหมู่บ้านเงี้ย ลมพัดเย็นมากโอเคเดี๋ยวไปล้างหน้าล้างตาอาบน้ำก่อนนะคะ
ตอนนี้ก็รออาหารเช้าอยู่นะคะ เดี๋ยวพลอยจะไปวัดถ้ำแสงธรรมนะคะ อย่างที่บอกไว้ยังไม่ได้ไปตั้งแต่เมื่อวานเลย ตอนนี้ฝนน่าจะหยุดตกแล้ว น่าจะไปวัดได้ เราจะต้องขึ้นวัด 400 กว่าขั้นนะบันไดอะทุกคนพลอยเห็นหมอกตรงนี้ด้วย ดูดิ เห็นหมอกปะ
เห็นหมอกไหม ภูเขาสวยอ่ะ ตอนแรกอะที่คิดไว้ก็คืออยากให้ฝนนะมันตกแบบแค่ตอนกลางคืนที่คุยเมื่อวานนะว่าแบบตกกลางคืนนะแล้วก็หยุดซะเพราะว่าตอนเช้ามันจะได้มีหมอกสรุปตื่นมาแบบตรงเนี้ยไม่ค่อยมีหมอกเพราะว่าฝนมันยังตกอยู่เลยอะแต่ว่าอากาศคือเย็นมากนอนสบายมากเมื่อคืนอะเหมือนไม่รู้ว่ามันได้นอนในแบบกระท่อมแบบนี้ด้วยหรือเปล่ามันเลยรู้สึกดีมากรู้สึกไม่อยากตื่นอะ
อาหารมาส่งแล้วค่ะทุกคนนี่เลย อันนี้ก็จะเป็นหมูทอด อันนี้ไม่รู้ว่าน้ำพริกอะไรอะแล้วก็ข้าวเหนียวนะคะ น้ำพริกแจ่วนะคะ ถามมาแล้ว นี่คือน้ำพริกแจ่ว ชิมน้ำพริกแจ่วนี่ ตอนนี้เราก็พร้อมจะไปวัดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขี่มอไซค์ของพี่อีฟเจ้าของไร่นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องปักหมุดไปวัดนะคะ ใช้เวลาน่าจะประมาณ 15 นาที ไปเดี๋ยวพลอยขี่มอไซค์ก่อน คนตอนนี้พลอยใกล้จะถึงวัดแล้ว เหลือประมาณอีก2โล มันขี่มาได้นะ แต่ว่าถ้าใครขี่มอไซค์ไม่แข็งอ่ะ คือก็ต้องระวังหน่อย ก็จะเป็นหินเยอะอย่างเงี้ยก็ต้องระวังนิดนึง จะให้ดูทางที่พลอยจอดแวะพักตรงเนี้ย เพราะว่าพลอยให้ดูว่ามันแบบภูเขาเยอะมาก แล้วก็แบบมันสวยมากดู เนี่ย เดี๋ยวจะขี่ไปอีกประมาณ2โลนะคะ ลุย ตอนนี้พลอยก็มาถึงวัดถ้ำแสงธรรม นี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะคะ ที่ถ่ายให้ดูก่อนเพราะว่ามุมนี้มันสวยมาก เดี๋ยวเราเข้าไปเราอาจจะไม่ได้เห็นมุมนี้ สภาพพลอย <laughs> นี่คือเสื้อกันแดดนะคะ <laughs> โอเคไปเดี๋ยวพลอยจะขับเข้าไปข้างในนะคะ
ถึงแล้วจ้า อยู่หน้าวัดนะคะ ตอนนี้ ว้า นี่นะคะ บันได ยังไม่สุดนะจ๊ะ เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปอีก พลอยจะเริ่มเดินแล้วนะ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง ถามตัวเอง กี่ขั้นล่ะ เราไม่ได้นับ ถ้ายิ่งนับมันจะยิ่งเครียดนะคะ เดินไป เดินไป ไม่ได้ออกกำลังกายมานานแล้วด้วย แต่ว่ากินอย่างเดียว ไม่ออกกำลังกายเลย หอบแล้วอะ ที่อยากมาเพราะว่า อยากมาชมความสวยของวัดแล้วก็ อยาก ท้าทายตัวเอง นี่หิ้วน้ำมาด้วยนะ หิ้วติดกระเป๋า นั่งพักตรงนี้ก่อนนะคะ ยังไม่ถึง ระหว่างทางขึ้นอย่างเงี้ย ก็ดีนะที่ว่ามีที่พักให้ โอ้ขึ้นมาถึงแล้ว ตามชื่อเขานะ วัดถ้ำนะคะ ก็จะเป็นถ้ำเข้ามา นี่แล้วนี่ก็คือแสงธรรมหรือเปล่า แสงที่เข้ามา วัดถ้ำแสงธรรม <laughs> ตอนนี้เราขึ้นมา 238 ขั้นแล้ว เหลืออีก 242 ขั้นนะคะ ก็จะขึ้นไปตามรอยพุทธบาทนะก็ไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นนะ ขึ้นมาครึ่งหนึ่งแล้วอะอ๋อเต่างอยนี่คือเต่างอยเหรอ ที่แบบเพลงเขาร้องกันว่าเต่างอยคือเจ้านี้เหรอ เต่างอยนำโชคลาภในที่สุดเราก็ถึงจุดสูงสุดของวัดถ้ำแสงธรรมหนูขึ้นมาคนแรกของวันเหรอคะ
คนแรกเลย
ขออนุญาตเข้าไปนะคะ
เป็นรอยพระบาทตรงที่ว่ามีแบงค์20อาจจะเป็นส้นเท้า
อ๋อ
และฝั่งซ้ายมือสุดลึกๆใหญ่ๆจะเป็นนิ้วโป้ง
ตรงนี้เหรอคะนิ้วโป้ง
ใช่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 
แล้วนิ้วอื่นนะคะ
นิ้วอื่น
อยู่ด้านในเหรอคะ
อยู่ฝั่งนู้นสิ
อ๋อนึกออกแล้วอ๋อนี่เป็นนิ้วโป้งแล้วนิ้วอื่นก็จะอยู่ขยับไปทางนี้
ใช่ 480ขั้นตั้งแต่ลานจอดรถขึ้นมาถึงนี่ มาคนเดียวเลย
ค่ะมาจากกรุงเทพ
มาจากกรุงเทพเห็นขี่มอเตอร์ไซค์มาไม่ใช่ไหม
ใช่แต่ว่าขี่มอเตอร์ไซค์มาจากไร่ภัทรวรินทร์
อ๋อ
มาพักใช่เรียกว่าอะไร
ไล่ เมื่อกี้มาทางไหน
หนูจำไม่ได้หนูมาตามแมปเลยอะ
อ๋อ
มาตามทางเขาจะเขียนป้ายวัดถ้ำแสงธรรมทางนี้ทางนี้หนูก็ขี่มาตาม
อ๋อมาทางนี้งั้นนี่แหละมันจะอยู่ไล่จะอยู่ฝั่งทางนี้แหละทางแถวโรงงานทางแถวนี้แหละ
อ๋อ สีอะไรโชคดี
ที่อะไรกัน
<laughs> อยากได้งาน ที่มีดอกบัวกันสวย สวย อ๋อท่านที่ขึ้นมาตอน
นี่แหละโยม
<laughs> อ๋อเก่งมาก
ที่เห็นโยมซื้อน้ำไปจอดพอดีจอด
ปกติขึ้นมาทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ขึ้นทุกวันครับ
แรงมาก
ขึ้นมาทุกวัน
ก็คือต้องลงก่อนแล้วก็ขึ้นมานี่อีกบวกไป พันหนึ่งขึ้นลงขึ้นลง
หลายรอบ
เป็นพันเลยอะ
ขอพรขอโชคขอลาภแล้วก็ยกเลย
มีคนยกได้ไม่ได้เลยเหรอคะหรือว่ายกได้
มีบางคนก็ยกไม่ขึ้นบางคนก็ยกขึ้นอธิษฐานแล้วก็ยกดู
ยกตรงนี้หรือยกท่านตรงนี้
แล้วแต่โยมจะจับอย่างนี้หรือโยมจะตะแคงไป ตะแคงนะไม่ใช่ตะแคงเหมือนเมื่อกี้แหละตะแคงแล้วก็เอามือช้อนเข้าไปงั้นแหละโยม นี่โยม บางคนยกไม่ขึ้นเลยนะหน้าแดงหมดเลย
เหรอคะ
ยกไม่ขึ้นเลย
อ๋อ ตอนนี้ก็ลงมาจากวัดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะกลับแล้ว ก็ไม่ค่อยเหนื่อยมากนะ เพราะว่ามีที่พักให้ทุกชั้นเลย โอเค เดี๋ยวพลอยจะขับกลับไปที่พักแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับแล้วทุกคน ตอนนี้กลับมาถึงไร่แล้วนะคะ จะเดินไปอำลาม้าหน่อย เมื่อวานมาหาแล้ว แต่ว่าไม่ได้กดอัดแบบโหมดธรรมดา เป็นโหมดไม่มีเสียง <laughs> ทุกคนไม่ได้ยินพลอยคุยกับม้า อันนี้ตัวแม่เหรอคะ อ๋อตัวผู้ <laughs> ช็อต feel
หรืออะไร
โดนถีบไปนี่จะเจ็บเลยนะ <laughs> ดูขามันดิ
นี่ เย็บ5 เข็มแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
เออใช่
โดนเตะเหรอคะ
นี่ตัวนี้แหละเตะ
อ๋อ ตัวนี้แหละ อันตรายนะม้า ถ้าเกิดว่าไม่ได้ฝึกเราแบบไปจับซีซัวไม่ได้นะ
แม่ของทุกตัว
อ๋อ เป็นแม่ของทุกตัวเลยเหรอคะ
ลูกตัวที่หนึ่งอันนั้นลูกตัวที่สอง
อันนี้ตัวหนึ่ง อันนี้ตัวที่สอง <laughs> มาใกล้แล้ว ตัวนี้ก็สวยนะ แบบว่าสีน้ำตาล ไม่อยากใกล้เท่าไหร่ เดี๋ยวโดน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ถึงหรอกไม่ถึงเชือก
นี่เตรียมหญ้าไว้ให้หนูเอาไปให้ม้าเหรอ แล้วเขาจะถีบหนูไหมอะ กลัว
มีเชือกอยู่มันตึงพอดี
โอ้ยแม่มา อุ้ยลุงแม่มา ลุง
แค่นี้
<laughs> คุณแม่ อันนี้ให้กับมือได้เหรอคะ
ได้ ให้มันกินคามือ
หนูไม่เอาเย็บนะ
ไม่เป็นไร
คุณแม่คะ
แล้วมันจะฆ่าเอาไป นั่นแค่นี้แหละ
โอเค ให้ตัวเล็กบ้าง
ตัวนั้นมาแล้วตัวนั้นมาแล้ว
โอ้
เดี๋ยว
แม่แต่สีสวยนะ
เราไม่ไปข้างหลังมัน
อ๋อ ให้เขารู้สึกปลอดภัยนะ และนั่งพักแล้ว ซื้อไอติมมานะคะ ที่ไร่เขาก็มีไอติมขาย มีน้ำปั่น มีกับข้าวอะไรอย่างนี้ ชอบไอ้เขียวๆนี้มาก แต่ก่อนอ่ะ มันจะมีเขียวๆแบบแค่แบบท่อนบนครึ่งบน เอ้ยแบบไม่ถึงครึ่งอ่ะ แค่ตรงเนี้ยมาเนี้ย แต่ก็แท่งละ5บาท เดี๋ยวนี้ก็เพิ่มราคามา แต่ก็ทำสีเขียวครอบคลุมมากขึ้นนะ ก็ดีพลอยไม่ได้ไปผาสบนกนะ เพราะว่างงทางอ่ะ เดี๋ยวก็ใกล้จะกลับแล้วนะคะ แล้วไปขึ้นรถแล้วก็ไปลงขอนแก่นแล้วก็จะกลับกรุงเทพแล้วนะคะ ทริปนี้ก็ดีอะ แบบว่านั่งรถทัวร์มาจากกรุงเทพทีก็เที่ยว2จังหวัดนะ จริงๆที่เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากมาเที่ยวแบบให้คุ้มอ่ะ ก็จองไกด์ก็ได้นะคะ มีพี่ไกด์แบบนำเที่ยวนะคะ ก็จะมีรถแบบพาไปเที่ยวตามสวนต่างๆ พาไปวัด พาไปแบบสถานที่ท่องเที่ยวของที่เนี่ยค่ะ แต่ว่าพลอยแบบว่าเน้นมาพักผ่อน แบบมาใช้ชีวิตอยู่ในไร่นี้แล้วก็ไปแค่วัดอย่างเงี้ย ก็เลยแบบไม่ได้จองพี่ไกด์นะคะ ตอนกลับนะคะ ก็มาแวะที่แอ่งน้ำนี้นะคะ ตรงนี้ข้างหลังก็คือผาสบนกพี่อีฟก็พามา พี่อีฟถามว่ามาครบหรือยัง พอบอกว่ายังไม่ได้มาที่นี่เลย เขาก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวพี่พามานี่ทุกคน
โอ้ยมันเป็นภาพที่เห็นหัวนกไหม ตรงนั้นปากนก และสะท้อนน้ำสวยมาก พี่อีมมาส่งที่ผานกเขาใช่ไหมคะจุดที่มาขึ้นรถตู้อันนี้เดี๋ยวจะไปที่ขอนแก่นนะคะขอบคุณมากๆนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทุกคนมาเที่ยวได้นะคะ
ค่ะ สีชมพูค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้รอรถตู้อยู่นะคะเดี๋ยวจะนั่งไปที่ตัวเมืองขอนแก่นแล้วก็จะกลับกรุงเทพแล้วนะคะก็เป็นอีกทริปหนึ่งที่ happy มากๆเพราะว่าฝนตกแล้วก็อากาศดีก็ถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวแถวขอนแก่นหรือว่ามาภูกระดึงไปเชียงคานอะไรอย่างเงี้ยก็แวะมาเที่ยวที่อำเภอสีชมพูได้นะคะทุกคนเป็นแบบวิถีชุมชนคลิปนี้ก็ไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พลอยด้วยนะบ๊ายบาย มีหมอกตรงนั้นเห็นไหม โอ้มีหมอกด้วยอันนี้คือผานกเขานะคะคนขอเซลฟี่กับนี่หน่อยดิ มีที่พอไหมคะ4 คนไปลงขอนแก่นเลยค่ะนี่ค่ะตอนนี้ โอ้ยมันสวยมาก บ๊ายบาย ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่เซ็นทรัลขอนแก่นนะคะซึ่งไม่ได้ตั้งใจจะเข้ามาแต่ก็เข้ามาแล้วเพราะอะไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวพลอยจะไปเก็บกระเป๋าก่อนนะคะที่ล็อกเกอร์นะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไม เราจุดจบเราถึงมาลงตรงนี้นะคะเดี๋ยวก่อนพลอยไม่เคยใช้ตู้นี้เลยอะใส่ไปแล้ว100 บาทรอเงินทอน อุ้ยตู้เปิดแล้วทุกคนตู้นี้60 บาท อ่ะแล้วตังค์ทอนอะ เอ้า ไม่คืนตังค์เหรอ เงินทอนหมดกรุณาใส่เงินให้พอดีเราไม่ได้อ่านเงินทอนหมดใส่เงินให้พอดีใส่ไป100พอดีไหมล่ะตอนแรกอะคือพลอยอะปิดคลิปไปแล้วใช่ไหมแล้วทีเนี้ยพลอยก็ขึ้นรถจากผานกเขาอะมาที่อำเภอขอนแก่นซึ่งพลอยอะจองรถกลับกรุงเทพไว้ สองทุ่มยี่สิบ แล้วก็จะขึ้นรถกลับกรุงเทพใช่ไหมคะแต่รถเนี่ยมันเป็นรถหนองคายกรุงเทพและนี่ก็คือตอนเราไปยื่นตั๋วนะก็คือเขาเขียนว่า สองทุ่มยี่สิบ แล้วพี่เขาก็บอกว่ารอรถนะ 5 ทุ่มรถจะมาเพราะเป็นรถหนองคายจะมาจอดที่ขอนแก่น 5 ทุ่มพอแบบ เวลานี้ก็คือ 5 โมงเย็นอ่ะทุกคนแล้วพอต้องรอรถถึง 5 ทุ่มพลอยเลยไม่รู้ว่าพลอยจะไปไหนกระเป๋าอ่ะมันหนักมากก็เลยแบบถ้าแบกอ่ะมันไปไม่ไหวเพราะว่าเหมือนแบตเตอรี่ตัวพลอยเองอ่ะมันหมดแล้วอ่ะเพราะว่าแบบไปเที่ยวมาหลายที่แล้วแล้วแรงมันหมดแล้วอ่ะก็เลยแบบโอเคงั้นหาล็อกเกอร์ซึ่งบขส.ก็ไม่มีล็อกเกอร์พอก็เลยโอเคงั้นถ้ามาห้างน่าจะแบบมีล็อกเกอร์ก็เลยนั่งรถมอไซค์มาวินมอไซค์100 บาทพี่เขาลดให้ 20% เหลือ80 บาทก็นั่งมาถึงที่นี่แล้วก็มาเก็บกระเป๋าล็อกเกอร์และสิ่งที่จะทำต่อไปนี้ก็คือพลอยจะไปดูหนังนะคะ <laughs> ตลกว่านั่นแหละมันเหมือนเล่าสู่กันฟังในความแบบว่าผิดพลาดในการจองตั๋วนะคะว่าเราไม่ได้ดูเวลาดีๆอ่ะเฮ้ยหนังเทอม3เพิ่งจะเข้าโรงน่าดูไหมหนังผีอ่ะ นี่นะจ๊ะเทอม3ดูหนังคนเดียวครั้งแรกที่ขอนแก่นนะคะ ดูหนังก็ต้องมีป๊อปคอร์นด้วยนะโทษด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
คืออันนี้เขาเรียกว่าขนาดเล็กใช่ไหมคะแต่ว่าเขาพิมพ์ไว้ว่าขนาดใหญ่ใช่ไหม
ก็คือ ป้ายที่มันเขียนไว้อะมันเขียนว่าป๊อปคอร์นขนาดใหญ่กับป๊อปคอร์นขนาดใหญ่พิเศษ ซึ่งเราอะก็สั่งแบบใหญ่ไปก็คือใหญ่มันก็เขียนว่า120ใหญ่พิเศษอะจะ140เราก็สั่งไป120ตอนคิดราคามันคิดเป็น140เขาก็เลยงงว่าเอ๊ะเราสั่งขนาดใหญ่นะไม่ได้สั่งใหญ่พิเศษเงี้ยซึ่งพี่พนักงานนะเข้าใจผิดว่าเป็นขนาดใหญ่ก็คือใหญ่140ซึ่งแบบถ้าอันที่เป็น120อะเขาเรียกว่าขนาดเล็กแต่ว่าเขาเขียนป้ายไว้ว่าเป็นขนาดใหญ่ไงเราก็เลยแบบเข้าใจผิดแต่เราโอนเงินไปแล้วก็เลยไม่เป็นไรเราเข้าใจได้อย่างเงี้ย คือมันใหญ่แบบกินไม่หมดนะ การเขียนป้ายกับพนักงานที่เข้าใจไม่ตรงกันนิดนึง น่าจะเปลี่ยนป้ายเป็นขนาดเล็กและขนาดใหญ่ไม่ใช่แบบใหญ่กับใหญ่พิเศษแล้วเขาเข้าใจผิดแบบเนี้ย เดี๋ยวเข้าไปดูหนังก่อนนะคะ ตอนนี้อยู่หน้าโรงแล้ว
ลงหกตอนนี้พลอยมาอยู่ที่บขส3ขอนแก่นและ ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มครึ่งเดี๋ยวรถพลอยใกล้จะมาแล้วนะคะทุกคนพลอยจะปิดคลิปตรงนี้ละกันกว่าจะถึง5 ทุ่ม <laughs> นี่ที่เนี่ยก็มี
หลายบริษัทเลยนะ
ก็จะมีสมบัติทัวร์มีบขสมีนครชัยแอร์
มีหลายอย่างเลยทุกคนพลอยอ่ะคือจองมาในแอปบขสเหมือนเดิม วันนี้แบตหมดแล้วขอกลับบ้านไปชาร์จแบตก่อนนะคะ
บ๊ายบาย